สบายดีพี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มื้อนี้กับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะช่วงบ่ายๆพี่น้อง ไปสาวสว่างสิพาย่างไปเลาะเบิ่งหยังเนาะสาวสว่างนี่เนาะไป มาพี่น้องมา หลังจาก ที่สาวสว่างเอารถเข้าศูนย์ไว้แล้วอ้ายก็ได้ไปรับ แต่ว่าก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง อ้ายผู้ใหญ่เพิ่นเอารถไปรับสาวสว่าง เดี๋ยวนี้สาวสว่างก็จอดรถไว้ อยู่พุ่นละ ศูนย์นั่นฮอนด้าพี่น้อง วันพุธพุ่นละติ เอามากับ เจ๊แหม่มไปไสเนาะบัดนี้ มาพากันมาร้านนั้นทุกอย่าง20พี่น้อง <laughs> หาเลาะเบิ่งพี่แหม่มก่อนมาทางพี่ก่อนพี่น้อง เออยายแหม่มไปทางใดเนาะ สาวสว่างสิมาหาซื้อของใช้เล็กน้อยพี่น้อง ของใช้ในครัวเรือนนี่ล่ะ ม็อบถูพื้นแด่เป็นขันน้ำขันในแด่ไว้ถ้าใช้พี่น้อง ไว้ถ้าเปลี่ยน มันเก่าแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้องเนาะมันสะอาดสะอ้าน ยายแหม่มไปไสเนาะยายแหม่มนี่เนาะ ยายแหม่มเจ๊แหม่มนี่เนาะ รัดเลาะพี่น้อง บักกระดิ่งแมวเหมียว ซื้อไปใส่มันบ่ได้ดอกพี่น้องมันไปหาของนั่นของนี่แมวสาวสว่างก็ได้มันดื้อ ใส่ใจแต่อันเก่ามันนั่นล่ะ ของหลายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะหลากหลายแนวซื้ออยู่อำเภอสว่างแดนดิน สาวสว่างก็เลยสิมาซื้อม็อบทำความสะอาด ได้อะไรแล้วพี่แมม <laughs> ทักทายพี่น้องหน่อย สบายดี
กำลังซื้อของ
หาเลาะซื้อของ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ ไอ้ไม้ถูม็อบก่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้คือเห็นนั่น คือเห็นพนักงานว่าสิถาม มันอยู่โซนใดนอไม้ม็อบเด้นอ ไม้เปลี่ยนม็อบมันอยู่โซนไหนนอนี่พี่แหม่ม ของขายหลากหลายพี่น้องเลาะชมกันไปอยู่ไสก็สิมีขายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตามอำเภอตามมัน จังหวัดก็ได้ ก็สิมีขายคือกันอยู่เนาะพี่น้อง เด้สาวสว่างสิเลือกซื้อขันน้ำไปไว้ถ้าใช้ ใส่ในห้องน้ำแน่ ขันใส่บาตรตักบาตรก็มีพี่น้องสาวสว่างก็ได้มาซื้ออยู่นี่ก็หลายอย่างอยู่ ซื้อขันไปไว้ถ้าใช้ ใบละ25 บาทพี่น้อง มันเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกก็พอใช้อยู่เดะพี่น้อง ใบใหญ่มันจักบาทน้อ มีหลายขนาด มีใบเล็กใบใหญ่พี่น้อง โอ้25 บาทพี่น้อง พอซื้ออยู่ ใบเล็กใบใหญ่ก็ราคาเดียวกัน ใบเล็กใบใหญ่ก็ราคาเดียวกัน เลือกก่อนนะจ๊ะ เลือกซื้อเลือกหาไปไว้ถ้าใช้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อไปทำบุญก็ซื้อ ซื้อไปไว้ใช้ก็ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ของใช้หลากหลายพี่น้อง ยายก็ได้ให้อันสาวสว่าง ให้สาวสว่างไปซื้ออันนี้ให้ ไปซื้ออันถุงเพิ่นจะมาเพาะต้นไม้พี่น้อง สาวสว่างมาเฮ็ดรายงานแล้วก็เลยแวะตลาดไปซื้อให้คุณยาย แล้วก็เลยมาแวะทุกอย่าง 20 พี่น้อง ภาพบรรยากาศอยู่ร้านทุกอย่าง 20 ดอกไม้ก็สวยพี่น้องเอ้ยหั่น เอ้า สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามารับชม สาวสว่างก็ได้อันนี่ล่ะขันน้ำนี่ ได้ขันน้ำไว้สองหน่วย ไว้ถ้าใช้ ซื้อไปทานแหน่ ไว้ถ้าใช้แหน่ มันเป็นพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิใช้ดีอยู่ นี่ก็สิได้หาซื้อเบิ่ง อันม็อบ ไว้ถ้าล้างถ้วยล้าง ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ซื้ออันของใช้ในครัวเรือนล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสว่างสิหาเลือกเบิ่งก่อน สิได้อันของใช้ในครัวเรือนนี่ละ สองสามอย่างพี่น้องเอ้ย มากับพี่แหม่ม ก็สิได้อันเลือกซื้อแล้วก็สิได้เมือพี่น้อง คุณยายก็ถ่าอาบน้ำอาบท่าอยู่ สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะสำบายดีจ้า